สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ค่ะพบกับช่อง Kamoll Farm อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวัคซีนนะคะ ฉีดในหมูในจูดี้เนี่ยว่าจูดี้นะคะ ฉีดวัคซีนตัวไหนไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจูดี้เนี่ยได้รับวัคซีนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัคซีนนะคะที่จะต้องฉีดกับหมูทุกตัวหรือว่าหมูทุกๆสายพันธุ์นะคะ ก็จะมีวัคซีนโรคปากและเท้าเปื่อยนะคะโรคเนี้ยคือแบบว่าเป็นโรคที่แบบโอ้โหฮิตตลอดกาลเลยโรคนี้นะคะ ก็แบบว่าโรคนี้นะคะก็คือมันจะแบบว่าทำให้ ปากหมูแบบว่ากินอะไรไม่ได้แล้วก็เท้ามันจะเปื่อยทุกคนแบบมันจะเดินไม่ได้แล้วมันก็กินอะไรได้แล้วมันก็จะตายนะคะโรคเนี้ยก็คือแบบ โรคยอดฮิตอยู่นะคะหรือเราจะต้องฉีดนะคะลูกหมูจะต้องมีอายุ 12 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ เราจะต้องฉีดนะคะ แล้วก็ลูกหมู ระดับสูงขึ้นไปอีกนะคะ ตั้งแต่ 12 สัปดาห์นะขึ้นไปแล้วก็ และเรานะคะจะต้องฉีดซ้ำตอนที่หมูอายุ 4 เดือนถึง 6 เดือนนะคะฉีดซ้ำนะคะ เพื่อแบบว่ากระตุ้นยานะคะ เพื่อจะไม่ให้แบบว่าไม่ให้เกิดโรคนี้นะคะ และอีกหนึ่งตัวนะคะที่จูดี้จะต้องฉีดนะคะ ก็จะเป็นอาฮิวาค่ะ ตัวนี้จะเป็นวัคซีนอาฮิวานะคะ ฉีดแบบว่าตั้งแต่จูดี้อายุ 12 สัปดาห์ขึ้นไปอะทุกคนคือมันจะต้องฉีดป้องกันไว้เพื่อแบบว่าให้หมูเราสุขภาพดีอยู่อายุยืนยาวไงเนี่ย วัคซีนตัวนี้คือต้องฉีดทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ไม่ว่าสายพันธุ์แบบ แคระสายพันธุ์บ้านอะไรเงี้ยเราก็ต้องฉีดไว้นะคะ เพื่อป้องกันแบบว่าโรคต่างๆนะคะช่วงเนี้ย โรคมันเยอะนะคะ ทุกคนเราก็ต้องฉีดป้องกันไว้นะคะ แล้วเรากระตุ้นยาเนี่ยตั้งแต่ 4 เดือนถึง 6 เดือนเหมือนกันเลยนะคะ กระตุ้นยากระตุ้นไปนะคะ เพื่อแบบว่า เพื่อไม่ให้แบบมันเป็นโรคเนี้ยขึ้นมาทุกคนเราก็ต้องฉีดป้องกันไว้นะคะ เพื่อ สัตว์เราอายุยืนยาวขึ้นค่ะ และจูดี้นะคะ เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เป็นโรคนู้นโรคนี้สักเท่าไหร่จะเป็นโรคก็คือข้อเข่าเนี่ยแต่เสื่อมเพราะว่ามันกินเยอะค่ะทุกคนเลยก็แบบว่าจะต้องแบบว่าให้มันกินน้อยลงนะคะ เพื่อแบบว่าให้แบบอาการตรงข้อเข่าเนี่ยมันจะได้ไม่เสื่อมนะคะและนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นจูดี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจูดี้เนี่ยมันติดสัตว์ค่ะทุกคนค่ะมันติดสัตว์มันก็เดินเพี้ยนพล่านแบบที่เราเคยบอกไปตอนนั้น ที่มันติดสัตว์มันเป็นอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นมันนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบถ่ายนิดๆหน่อยๆให้เห็นนะได้ แต่มันไม่ค่อยอยู่บ้านเราจะต้องไปตามหาและก็ต้องตามเขากลับบ้านทุกวันเลยช่วงติดสัตว์เนี่ยทุกคน เราก็จะต้องไปตามมันกลับบ้านค่ะ และวันนี้นะคะ ช่อง Kamoll Farm นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกัน EP ใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ